ฉันรักบ้านของฉัน
นี่คือบ้านของฉัน ฉันชอบมาก เฮ้ย สวัสดี เฮ้ย นั่นบ้านใครวะ ว้าว
ใครอาศัยอยู่ที่นี่ ฉันต้องการสร้างบางอย่าง ประตูนรก ได้ ต้องเหมือนมัน ได้เวลาซ่อมบ้านหลังนี้แล้ว ฮ่า บางทีอาจจะเป็นแบบนี้ ฉันคิดว่าฉันทำได้ จัดไปพวก ได้เวลาแล้ว เมื่อกี้นี่มันอะไรอ่ะ
โอ้ my god ระเบิด
ฮ่าฮ่าสมบูรณ์แบบ ดูดีกว่าเดิมอีก อะไร จัดไปพวก จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามิติ ที เอ็น ที ถูกเพิ่มเข้ามา
My god โลก ที เอ็น ที มีสีส้ม มีสีทุกอย่างเลย
ฉันอยู่ที่ไหน
แป๊บหนึ่งนะครับผม แป๊บหนึ่งครับ รอมัน ว้าว
ที่นี่มันคือที่พัก มี ที เอ็น ที อยู่ทุกที่ ได้เวลาสำรวจ ฉันรอไม่ได้แล้ว ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย หยุด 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 ถอยกลับไป ถอยกลับไป ใส่กางเกงนี่ซะ โอเคเยี่ยม ตอนที่นายใส่มันไว้ การระเบิดจะฆ่านายตามปกติ ตอนนี้นายปลอดภัยแล้วเข้ามาได้เลย นายคือ Exploding ที เอ็น ที ใช่ไหม พวกเขากำลังรอนายอยู่ กำลังรอเหรอ ชุมชนหนูรักนาย ฉันจะพานายไปดูทุกคน ทุกคนกล่าวคำสวัสดี พระเจ้าของพวกเราอยู่ตรงนี้ เขาคือ Exploding ที เอ็น ที ฉันคือแฟนตัวยงของเขาเลยยิ้มสวย
นายวัดเลย
แล้ว Exploding ที เอ็น ที นายชอบบ้านใหม่ของนายไหม เดี๋ยว ฉันไม่ต้องการอยู่ที่นี่ มันไม่ปลอดภัย ทุกอย่างคือ ที เอ็น ที ไม่ต้องห่วงหรอก ที เอ็น ที ไฟแช็กถูกห้ามใช้ พวกเราทุกคนปลอดภัย แต่ฉันไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้ ฉันมีครอบครัว ฉันต้องลงคลิป แต่พวกเรารักคุณ พวกเราคือพี่น้อง ฉันรู้แต่ฉันทำไม่ได้ เพื่อนของฉันจะคิดถึงฉัน คุณสมควรอยู่ที่นี่ คุณคือพระราชาของพวกเรา ฉันขอโทษนะเพื่อนเขียว ฉันทำมันไม่ได้ ลองดูตรงนั้นสิ พวกเรามีชีสว่าไงพี่น้อง ไปสนุกกันเถอะพวก แม่เกิดอะไรขึ้นเหรอครับถามนะลูก ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะพวก แต่กางเกงของพวกเราหายไปแล้ว ฉันดีใจที่ได้อยู่ที่นี่ ฉันรู้สึกสนุกมาก ไม่มีสิ่งใดทำลายสิ่งนี้ไปจากฉัน
Where am I? How did I end up here? I was trying to blow up my nine hundred four thousand five hundred fifty-second girlfriend while she made another portal, and the next thing I saw was this portal. Anyways, that was rude of me. Let me introduce myself. I am Pink Sheep number five billion three hundred fourteen million eight hundred ninety thousand two hundred forty-three. I like butterflies. I'm getting kind of hungry. Anyone got any spare grass a homie can eat?
ที่นี่ไม่มีหญ้า
Silly goose, nobody can live without grass. It must be somewhere. Would you look at that? I found grass. Nom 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 nom. Wow, yummy in my tummy. The grass here tastes magnificent.
นั่น นั่นไม่ใช่หญ้า
Does anyone feel a sudden breeze gently pushing towards their bottom?
อ่า คุณแกะชมพู คุณไม่ใช่แกะชมพูอีกต่อไป ได้ นั่นต้องเกิดปัญหา
จบไปแค่นี้นะครับผม